Secret Tip ตอนนี้นะครับจะมาสอนต่อจากพี่ติคราวที่แล้วนะครับก็คือพี่ติสอนไว้แล้วเรื่องนี้นะครับผมโดยตอนนี้นะครับเราจะมาทำให้ LINE Chatbot ให้ Dialogflow ของเราเนี่ยเข้าใจ Sticker ที่ผู้ใช้ส่งมากันครับผมไปดูกัน สวัสดีครับแทนนะครับผมเมื่อสักปลายปีที่แล้วนะครับ LINE มีออกอัปเดตเกี่ยวกับ Messaging API ตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับโดยเมื่อผู้ใช้เนี่ยทำการส่ง Sticker มายัง Chatbot นะครับจะมีการเพิ่ม Keyword Property ในข้อความประเภท Sticker มาให้ด้วยนะครับอยู่ใน Webhook Payload เนี่ยก็จะมี keyword ต่างๆ เรียงกันมาอยู่ใน array นะครับมี keyword แล้วมันดียังไงครับต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าแต่ก่อนหน้านี้เวลาที่ผู้ใช้ส่ง Sticker เข้ามาใน Chatbot ของเรานะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่เราจะเข้าใจบริบทเข้าใจอารมณ์ของ Sticker ตัวนั้นนะครับแต่ด้วย Keyword Property ตัวนี้จะทำให้เราเข้าใจบริบทได้นั่นเองครับผม คอนเซปต์เดิมจากของพี่ตีคราวที่แล้วเป๊ะเลยนะครับผมเราจะต้องสร้างตัว Webhook Proxy เนี่ยขึ้นมาตรงกลางนะครับระหว่างตัว LINE กับ Dialogflow นะครับเราจะเขียนต่อจาก Cloud Function for Firebase ของพี่ตีกันเลย ขั้นตอนหลักๆเนี่ยมีอยู่แค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นเองไม่ยากเลยนะครับผมขั้นตอนที่ 1 get keywords from webhook payload นะครับเราจะมาแกะเอาตัว keyword เนี่ยออกจาก webhook payload นะครับเพื่อที่จะได้เข้าใจว่าเฮ้ยตกลงแล้วความหมาย meaning intent ที่เขาส่งเข้ามาเนี่ยมันคืออะไรกัน ก็คราวที่แล้ว Secret Tip ตอนที่แล้วเนี่ยพี่ตีก็สอนโค้ดไว้ประมาณนี้ ครับก็เดี๋ยวจะเริ่มเขียนต่อจากโค้ดพี่ตีเลยนะครับผมก็ผมจะขอแทรก if ตรงนี้ก่อน ก็เช็ค type sticker นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ทำการ reply กลับไป เอา reply ก้อนนี้มาอยู่ใน else นี้ จากนั้นทำการแกะตัว keyword ออกมา โอเค ตัว keyword เนี่ยต้องเล่านิดนึงนะครับ มันจะถูกส่งมาเป็น array เนาะนะครับแล้วก็จะมีไม่เกิน 15 ตัวนะครับ อาจจะน้อยกว่านี้ได้ แต่ว่าไม่เกิน 15 ตัวนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของ array ทุกครั้งที่ออกมาเนี่ย มันอาจจะเหมือนกันหรือต่างกันก็ได้ นั่นก็คือมัน random นั่นเองพูดง่ายๆนะครับ มันออกมาไม่เหมือนกัน เช่นตัวอย่าง Sticker ตัวนี้นะครับ เป็นบริบทของการฉลองเนาะ แบบดีใจแบบ congratulation อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะมี keyword เนี่ยแหละคำว่า congratulation นะครับ เย่ อะไรประมาณนี้ ทีนี้จริงๆเนี่ย logic อยู่ที่นักพัฒนาแต่ละท่านเลยนะครับ ว่าอยากจะเอา keyword ใน array เนี่ยเอาไปใช้ยังไงนะครับ เอายกไปทั้ง array 15 ตัวหมดเลย หรือว่าจะ random บางตัวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมขอเลือก random ออกมา 3 ตัว ถามว่าทำไมต้อง random ออกมา 3 ตัวนะครับ ผมจะบอกว่าเลข3เนี่ยมันเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ นะครับทำไมเป็นตัวเลขมหัศจรรย์นะครับ เคยได้ยินไหมครับสามทหารเสือสามแม่ครัว นะครับ นั่นแหละครับเป็นที่มานะครับผม logic ในการ random keyword นะครับ ก็จะเขียนประมาณนี้ ก็มี for loop ไว้ ผมจะไปเขียนฟังก์ชัน random item นะครับ ตอนนี้ก็ทิ้งไว้ก่อน ทำการแปะ space ให้มันหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ logic ที่เราจะทำการ random keyword ออกมานะครับ แค่ 3 ตัวเนาะจาก array 15 ตัวเนี่ย แล้วก็เอามาแปะอยู่ใน string เอามาแปะอยู่ในตัวแปร 1 ตัวนะครับ sticker intent นะครับ ต่อไปส่วนของฟังก์ชันในการ random ของออกจากตัว array นะครับ ก็จะเขียนประมาณนี้นะครับ random item ประมาณนี้นะครับ ตัวฟังก์ชัน random item โอเค นั่นก็คือ step แรกนะครับผม ถัดไป step ที่ 2 นะครับ ก็คือ create a text request body นะครับ พูดง่ายๆคือเราต้องปั้นข้อความประเภท text ขึ้นมาใหม่นะครับเอาบางคนจะถามว่าทำไมต้องปั้นขึ้นมาใหม่ด้วยนะครับ ถ้าใครตอบไม่ได้นะครับ อันนี้ผมให้อาจารย์ตีตีมือเลยนะครับผม เพราะว่า Dialogflow เนี่ยเขารับเฉพาะ text นั่นเองนะครับ เราก็เลยต้องปั้นข้อความประเภท text เนี่ยส่งไปให้เขาครับผม จากในจอนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของ body payload ที่เราจะต้องทำการปั้นแล้วก็ส่งไปให้ตัว Dialogflow นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาปั้นให้เนียนนะครับ เอาให้เหมือนนะครับผมอ่ะเริ่มกันเลยนะครับบรรทัดที่ 20 นะครับ ก็สร้างตัวแปรขึ้นมาก่อน 1 ตัวครับเริ่มที่ destination ค่อยๆไปนะครับ events นะครับ ตัวนี้เป็น array ใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำการทำให้มันเป็น array เหมือนกัน timestamp เป็นตัวที่ 0 แล้วก็ timestamp ครับ โหมด Source Reply token Type Message message ก็มี child node ด้วยนะครับ ก็ปั้นให้เหมือน type เป็น text id text นะครับ text เราก็เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับ ตัว sticker intent นั่นเอง ประมาณนี้นะครับ วิธีการปั้นให้เหมือนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าทุก field เนี่ยเราต้องเอามาให้ครบนะครับ อย่าให้ขาด อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ เอา body ไป replace ด้วย เอา new body ไปใส่ตัวเดิมด้วย เท่านี้step ที่ 2 ก็เรียบร้อยครับ และนั่นคือ step ที่ 2 นะครับผมก็คือปั้น body ให้เนียนเลยเอาให้เหมือนนะครับผม step ที่ 3 นะครับ step สุดท้ายก็คือ modify headers in a request นะครับ อันนี้เราต้องมาโม header ต่อนิดนึงนะครับ อันนี้เหมือนจะง่ายเนาะแค่แก้ค่าอยู่ 2 ค่าเท่านั้นเองนะครับ แต่บอกเลยว่า tricky สุดๆนะครับผม มาตัวแรกนะครับ X line signature นะครับ ตัวนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัว Dialogflow เนี่ยจะทำการเช็คค่า header ตัวนี้ด้วยว่าถูกส่งออกมาจาก LINE Platform เนี่ยจาก Channel ของเราเนี่ยจริงไหม ซึ่งเราสามารถทำการปั้นใหม่ได้ด้วย Channel Secret นั่นเองนะครับ หน้าตาของโค้ดก็ประมาณนี้ ตัวที่ 2 นี่แหละถือว่าเป็น Secret Tips จริง ๆ ของตอนนี้นะครับผมเพราะว่าผมแล้วก็อาจารย์ตีเนี่ยโอ้โหเรางมกันใช้เวลาสักพักเลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่า Exclusive ของดีสุดๆนะครับ Tips ก็คือเราจะต้องทำการโมตัว Content Length นะครับ ก็คือ Dialogflow เนี่ยจะทำการตรวจสอบค่านี้ด้วยว่าตรงกันกับใน body เนี่ยตรงกันจริงหรือเปล่านะครับผมถ้ามันไม่ตรงเนี่ยมันเตะทิ้งเลยนะครับ ส่วนตัว Content Length นะครับวิธีการโมของมันเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ เราต้องมา modify ที่ header ใช้คำสั่งนะครับ buffer dot byte length นะครับ ส่งตัว request body เข้าไป แล้วก็ parameter utf8 อ๋ออย่าลืมทำการ include ตัว library ตัวนี้ด้วยนะครับทำการ add library ตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับคริปโตตัวนี้กับตัว buffer ตัวนี้ สุดท้ายจริงๆ เราทำการเรียกใช้ method post to Dialogflow นะครับทำการส่ง request เข้าไปทั้ง object เลยครับเพื่อเรียกใช้คำสั่งในการที่จะส่ง forward ต่อไปยัง Dialogflow นั่นเองนะครับ โอเค เขียนโค้ดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดู demo กันดูว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับผม อ่ะ เริ่มกันเลยนะครับ แรกสุดผมซัด Sticker ก่อนเลยนะครับ เอาเกี่ยวกับทักทายเนาะแบบว่าบริบทการทักทายนะครับ ผมบอกว่า hi เข้าไปนะครับ Sticker hi มันเข้าใจนะครับ สวัสดีค่ะนะครับ เป็นไงโอ้โห อันนี้คือเราส่ง Sticker ไป Chatbot เนี่ยเข้าใจเราได้นะครับผม ถัดไปผม ตัวนี้มันเป็น BMI Chatbot เนาะนะครับที่พี่ติเคยสอนนะครับผมก็ขอส่งเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องการอ้วนผอมแล้วกันนะครับ ส่ง Sticker แบบรูปกินนะครับอ้วนอยู่นะครับChatbot เข้าใจเหมือนเดิมนะครับ บอกว่าเฮ้ยขอข้อมูลหน่อยเดี๋ยวจะคำนวณให้นะครับ ขอข้อมูลน้ำหนักกับส่วนสูงนะครับ ผมก็180 cm นะครับ ประมาณ 72 kg นะครับส่งเข้าไปให้มันนะครับChatbot ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเตรียมการคำนวณนะครับ ถามเพื่อยืนยันอีกทีนึงเนาะนะครับ ผมก็ขอส่งเกี่ยวกับโอเคนะครับ เพื่อยืนยันว่าเฮ้ยอันนี้แหละค่านี้แหละนะครับเอาอวนนี้แล้วกันอ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับคุณหุ่นดีจังเบยนะครับ เงียบไปแป๊บหนึ่งนะครับ ตกใจนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ Chatbot เนี่ยเข้าใจบริบทของ Sticker ผ่านตัว keyword ที่เราเขียนเข้าไปนั่นเองนะครับโน้ตไว้นิดนึงนะครับ ตัว keyword ตัวนี้นะครับยังอยู่ในขั้นตอนของเขาเรียกว่า experimental phase นะครับ หรือว่าอยู่ในขั้นตอนการทดลองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Secret Tips ในตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็น tips เล็กๆน้อยๆเนาะที่ให้ Chatbot เนี่ยเข้าใจบริบทของ Sticker ที่ผู้ใช้งานส่งเข้ามาได้นะครับ ผมก็เป็นไอเดียให้นักพัฒนานะครับ LINE Developer เนี่ยเอาไปต่อยอดดูนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะทำแบบรายละเอียดนะครับ มีพร้อมโค้ดตัวอย่างที่ผมเขียนในวันนี้ด้วยนะครับ ผมจะแปะตัวลิงก์ของบทความผมนะไว้ใน description นะครับ ลองไปหาอ่านเพิ่มเติมกันดูได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ